สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกครั้งนะครับช่อง newsectionst นะครับ เรามาอยู่กันตอนนี้EP เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่ว่าต่อเนื่องจากท่า Advanced Touch Planche นะครับคราวนี้เรามา ต่อกันที่ท่า staddleplanche นะครับ ท่า staddleplanche ก็คือเป็นท่าที่ กางขาเราจะเริ่มเข้าใกล้ full planche เยอะขึ้นแล้วนะครับคราวนี้ นะครับมาเริ่มตั้งแต่ท่าแรกของการทำ staddleplanche เลยสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้นะครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำให้ได้ก็คือให้คุณพยายามทำ touch planche แล้วก็พยายามดันตัวขึ้นให้สูงที่สุดนะครับ ทำ touch planche นี่คือ step ที่หนึ่งของการทำ straddle นะครับ คราวนี้ให้เราพยายามเหยียดขาออกไป นึกออกไหมครับ ให้เราทำ touch planche แล้วก็พยายามเหยียดขาออกไปสลับ พยายามเหยียดขาออกไปนะครับแล้วก็พยายามค้างไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับ คราวนี้ เมื่อเรา step นี้ก็คือผ่านไปแล้วนะครับคือการเหยียดขาออกไปคราวนี้เป็นการ เหยียดขาออกไป แล้ว สลับไปสลับมาคือการถีบสลับไปสลับมาแบบใช้เวลาในการถีบ ต่อเนื่องไปเลย ถามว่าทำไมถึงต้องถีบต่อเนื่อง สาเหตุก็เพราะว่าการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย มันจะทำให้มีความเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกับตอนแรกนะครับหลายๆคนบอกว่าทำ one leg แล้วเนี่ยเหยียดขาข้างนึงออกไปแล้วค้างไว้ได้นานๆกับ ถีบสลับไปแบบรวดเร็วนะครับเหมือนตอนแรกเหมือนตอนขั้นตอนที่2ที่ว่าถีบออกไป ค้างเอาไว้แล้วกลับมาถีบออกไปค้างเอาไว้แล้วกลับมา กับการที่เราถีบออกไป แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำให้การโฟกัสของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือ คุณนึกสภาพนะครับเหมือน ผมทำ full planche ใช่ไหมครับผมค้างแบบนี้ มันก็ได้อยู่แต่ถ้าสมมติว่าเราเคลื่อนไหวแบบนี้เห็นไหมเคลื่อนไหวแบบนี้ มันจะทำให้แบบเลเวลของเราเนี่ย ความยากมันจะเพิ่มขึ้นคือมันจะทำให้เราพยายาม ทรงตัวให้ได้ขึ้น คราวนี้เมื่อคุณเหยียดขาออกไป หนึ่งข้างได้แล้วคราวนี้ให้คุณลองเหยียดออกไปแบบเอียงๆเหยียดออกไปแบบเอียงๆแบบเอียงๆเลยนะครับ เหยียดขาออกไปแล้วคราวนี้เหยียดขาออกไปทีละข้าง ทีละข้าง staddleplanche กับ full planche ต่างกันยังไง staddleplanche เป็นการใช้กล้ามเนื้อของก้น เข้ามาช่วยด้วยแต่ full planche นะครับไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อของก้นเยอะ นึกสภาพนะเวลาเรากางขาแบบนี้เราต้อง เกร็งก้นด้วยนะครับใช้แรงของก้น เยอะมากนะครับ กับการที่เราถีบขาออกไปตรงๆอย่างนี้ มันใช้ ความแข็งแรงของ แกนกลางลำตัวล้วนๆกับความแข็งแรงของด้านบนเราไม่พูดแล้วมันใช้ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวเยอะในการทำ full planche ผมเข้าใจนะครับว่า full planche มันยากกว่า staddle จริงแต่ staddle เวลากางขาออกไปเนี่ยคุณก็ต้องใช้ความแข็งแรงของก้นเข้ามาช่วยด้วย คราวนี้เมื่อคุณ เหยียดขาออกไปด้านข้างได้แล้วใช่ไหมครับคราวนี้ให้เราพยายามเลย ครับ เหยียดขาออกไปเลยพยายามเหยียดขาออกไปถ้าคุณไม่ทำเนี่ยมันจะไม่สามารถพัฒนาได้นะ เมื่อคุณทำ step ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณสัก รู้สึกว่าเหยียดออกไปข้างแบบเฉียงๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเริ่มได้แล้วว่ะคราวนี้ให้คุณเหยียดออกไปพร้อมๆกันเลยก้นมันจะโด่งหรือมันจะต่ำหรือมันจะหน้าขมำยังไงก็ช่างมันนะครับแค่คุณเหยียดออกไปเลยเดี๋ยวดูนะครับแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้แรกๆนะครับ เราจะไม่กล้าที่จะเหยียดขาออกไปเมื่อเราเหยียดขาออกไปเยอะมันจะหน้าขมำอย่างนี้นะครับ พยายามเหยียดแบบนี้นะครับต่อเลยนะครับสเต็ปนี้นะครับ เราพยายาม อ้าขาหุบขาอ้าขาหุบขาให้ได้ คราวนี้เมื่อเรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงขึ้นมานิดนึงแล้ว คราวนี้เราเหยียดออกไปให้เยอะ พยายามเหยียดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกางขาได้ เห็นไหม เหยียดออกไปจนกางขาได้แล้ว คราวนี้ เรามาปรับฟอร์มของ full planche กัน เรามาปรับฟอร์มของ staddleplanche กัน staddleplanche เป็นการกางขา ตอนแรกๆก้นมันจะโด่งในการทำก็คือให้เรา เกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งขาเข้ามาช่วย ขอโทษนะครับผมก็สมมุติขามันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเรายืดออกไปให้เราเกร็งขาออกแบบนี้ เหยียดออกไปตึง มันจะช่วยให้ฟอร์มของเรา ดูดีคอยดูนะครับ นั่นคือ staddleplanche คราวนี้เราทำ staddleplanche แบบนี้ได้แล้ว ใช้เวลา1 เดือนในการทำ staddleplanche นะครับ คราวนี้มันจะยากขึ้นผมจะสอนไปเลย มันจะยากขึ้นไปอีกในการทำ full planche เนี่ยการที่คุณมาทัด planche และมาทำ straddle planche เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แต่การ straddle ไป full planche นี่ผมบอกเลยว่ายากมากๆสิ่งที่ผมให้คุณทำทิ้งท้ายไปเลยนะครับสิ่งที่ผมให้คุณทำให้ได้ก็คือทำ straddle planche lean ให้ได้ straddle planche lean ทำยังไงดู กางขาอย่างนี้ straddle planche lean พยายาม lean ขาแล้วก็ยกขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ทิ้งท้ายไปเลยนะครับ straddle planche lean เมื่อเราฝึก straddle planche lean ได้แล้วเนี่ยคราวนี้มันจะง่ายต่อการทำ full planche EP ต่อไปเป็น full planche แล้ว ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่